ผู้ดำเนินโครงการ เสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพ ผู้ ดูแลผู้สูงอายุและคนพิการนะครับขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลสวนขันเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการอบรมในครั้งนี้นะครับ จุดประสงค์เนื่องมาจาก ผู้ดูแลผู้สูงอายุคนพิการ รวมขาดทักษะ และความรู้ในการดูแลผู้สูงอายุและคนพิการ และไม่สามารถ ดูแล ได้ตามจุดประสงค์ความต้องการของผู้สูงอายุและคนพิการ ดังนั้นนะครับเทศบาลตำบลสวนขัน จึงได้จัดทำโครงการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพ ผู้ดูแลผู้สูงอายุและคนพิการขึ้น เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติเป็นรูปธรรม มี โดยให้มีการจัดให้มีความรู้ เพิ่มทักษะในการดูแลผู้สูงอายุและคนพิการให้กับผู้ดูแลผู้สูงอายุและคนพิการ ได้นำไปปฏิบัติ และแนะนำผู้สูงอายุได้ อย่างเหมาะสมนะครับซึ่ง ดูแลผู้สูงอายุและคนพิการที่บ้านนะในฐานะของญาติหรือ บุตรหลานนะครับจำนวนสิบเจ็ดรายนะครับแล้วก็รวมถึงผู้ดูแลผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้มีภาวะพึ่งพิง ผู้ป่วยติดเตียงนะครับที่ผ่านการอบรม หลักสูตร Caregiver มาแล้วจำนวนสิบสี่ราย วันนี้ได้ถึงเวลาดำเนินโครงการ ผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพผู้ดูแลผู้สูงอายุและคนพิการ เรียนเชิญครับ
ตำบลสวนขันได้เห็นความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาด้านองค์ความรู้ และทักษะในการดูแลผู้สูงอายุ คนพิการ การให้แก่ผู้ดูแลและผู้สูงอายุและคนพิการเพื่อจะได้ดูแลผู้สูงอายุและคนพิการในความรับผิดชอบ ให้ได้รับการดูแลอย่างถูกต้องและต่อเนื่อง เมื่อผู้ดูแลผู้สูงอายุคนพิการมีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะที่เกิดจากการปฏิบัติจริง ในการดูแลผู้สูงอายุนั้น คนพิการเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้ผู้สูงอายุและคนพิการได้รับการส่งเสริมและฟื้นฟูสมรรถภาพที่ดีขึ้น ข้าพเจ้าขอชื่นชมผู้เข้า ร่วมอบรมในโครงการทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาเพื่อเข้าโครงการครั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้นำความรู้ที่ได้รับในครั้งนี้ไปใช้ในการดูแล ผู้สูงอายุคนพิการในความรับผิดชอบให้รับการดูแลอย่างถูกต้องและต่อเนื่อง เกิดประโยชน์สูงสุด ครับปกตินี่ครับเราก็ดูแลอยู่แล้วนะครับผู้สูงอายุคนพิการเนี่ย นะครับก็ถือเป็นปกติที่เราใช้ชีวิตอยู่ในครัวเรือนอยู่แล้วนะครับเราพี่น้อง นะครับแต่อันนี้เราเป็นการเพิ่มพูนทักษะนะครับที่เพิ่มขึ้น นะครับเพื่อได้ รับรู้ในด้านต่างๆนะครับที่วิทยากรได้ให้ความรู้ให้คำแนะนำดูแลถูกต้อง นะครับตามหลักการแพทย์นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับก็ผู้ป่วยในบางรายนะครับบางทีคือกระดูกทับเส้นบ้างหรือว่าในลักษณะต่างๆนะครับที่มันเป็นอยู่นะครับ บางทีเกี่ยวกับเส้นเลือดหรือเกี่ยวกับแขนขาอะไรเนี่ยถ้าเราอนุบาลดูแลไม่ถูกต้องนะครับก็จะเป็นอันตรายกับผู้สูงอายุคนพิการและเข้าร่วม อบรมในโครงการทุกท่านนะครับรวมถึงผู้เกี่ยวข้องกับการจัดโครงการ จงประสบแต่ความสุขความเจริญและให้การฝึกอบรมในครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรและคนพิการณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ท่านนายกเกียรติ จากวิทยากรนะครับผู้มีประสบการณ์ ด้านความรู้ ด้านสุขภาพและการดูแลผู้สูงอายุคนพิการนะครับ ซึ่งท่านนะครับจบการศึกษา ปริญญาตรีพยาบาลศาสตร์บัณฑิตนะครับวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็จบ การพยาบาลเฉพาะทาง สาขาเวชปฏิบัติครอบครัวและชุมชน วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชนะครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการที่โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสายทานะครับ ในวันนี้นะครับท่านก็ได้อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับ ก็ เพื่อเป็นเกียรติและก็ในการต้อนรับ ท่านวิทยากรนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนางสาวอาทิสาดวงพลธรครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ได้ปรับเป็นให้ทุกทุกกลุ่มอายุที่มีภาวะติดเตียง แล้วก็แบบสั้นๆในสิ่งที่จำเป็นเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้มีความมั่นใจแล้วก็ได้ไปบูรณาการปรับใช้กับผู้ป่วยติดเตียง เพราะว่าในระยะเวลาที่เราเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย คือ ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ลงไปดูแลใกล้ชิดเหมือนก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าต้องเว้นระยะห่าง และถ้าผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเกิดติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ดูแลลำบากมากยิ่งขึ้นนะคะว่าอาจจะมีความเจ็บป่วยที่เรื้อรัง หรือว่ามีการเสื่อมเข่าบางทีคือโรคอ้วนนี่คือน้ำหนักเกินร้อยกิโลแต่บางคนไม่ถึงร้อยกิโล คือแทนที่จะเป็นการเดินนะคะ ก็อาจจะต้องแบบเคลื่อนที่ไปกับความพิการแต่กำเนิดเนี่ยให้อยู่ตรงตรงเส้นส่วนส่วนกลางของหลอดเลือดแดงนะคะ ตรงนี้แล้วก็พันให้พอดีเหมือนถ้าแขนแบบจะเล็กมาก เพราะว่าบางทีเขาก็ผอมใช่ไหมคะเราอาจจะเลื่อนตามเลื่อนไปเป็นวิธีการการยกแทนนะคะ หรือว่าเวลาที่จะพลิกพลิกตัวอย่างเงี้ย
หน้าชื้นขึ้นนะ ให้ยาเขาก็ได้
กี่รับได้กี่รับได้กี่รับได้กี่ทำได้พี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไป พี่เมตี ความดันขึ้นค่ะ จ้ากินยาความดันแล้วมานี่วันไหนเออวันวันตอนเช้า กินแล้วนั่นละมั้ง
กินเลย
ตื่นเต้นไหม
เวลาไปหาหมอที่ธุระทุกที่เลยถ้าไปหาหมอ
ตื่นเต้นก็มากันมา แต่ว่าเราอะอ้ำปากเดินมันนี่
ที่ไม่อยากเดินอยู่แบบนั้นเลย
นี่ก็นุ่มไหม อาหลับเลย
เดินดีเดินดีแม่
ดี
เป็นปกติเลยเนี่ย
ไปค่ะ
เออเนี่ยแกเดินได้เลยนะแกจับเพื่อนนี่เลย
ให้ผู้ใหญ่แจ้งแม่ถึงไงเราแต่ตังเร็วระวังมาเลยว่า
ผู้ใหญ่ว่าแต่ว่าเราว่ากันไปเปล่าพี่บ้าพี่ตีตั้นไม่ว่า
พี่ก้อยมาแล้วยังมาวันนี้ พี่ก้อยมาแล้ว ความดันขึ้นในวันนี้ ปกติความดันไม่ใหญ่ไกลขึ้น
แม่ขึ้น
ความดันขึ้นนิดนึง เออโอเคเอาสิ นั่งนั่งนอนนอน นั่งนอนนอนนอน ได้นี่นะ ตึงก้า ยกเลยได้ยกเลยได้ ตั้งมา ยกตั้งมานี่เดินกับสี่ก้าได้ไหม
โอ้ไม่เคยเดิน
ไว้ลองตรงนี้ นุ่ม ลูกเบอร์
ไล่เลยเฮ้ย รัตนะ ค่ะนี่ก็มีเด็กบ้านก็มา อันนี้ก็แก
หนึ่ง
โนเป็ด เจ็ดว่าตอนนู้นที่บ้านอะไรอ่ะ อ๋อ อะไรแล้ว อืมตะนุ่มตะนุ่มกัน
นุ่มไม่กินค่ะ นุ่มเด็กโลงิ
สิบตำรวจโทหญิงไม่เคยติดต่อมาหาตนเลยนะฮะ
ได้ค่ะ
ด้านบ้าบ้าไม่เก่ง
เอาไปกินข้าวว่าง
โอ้ยังเดี๋ยวกดเดี๋ยวอันนี้
ไปกินตั้งไหน
น้องเพลงน้องกินเหล้า โยก น้องไปก็กินเหล้าน้องไปก็เหล้าน้องไปก็เหล้ากุลีด้านกุลีด้านน้องไปก็กุลีด้าน
มาก็
ก็กินนุ่ม
เอาละคน
ครับ
เขาว่าลูกดังเกี่ยวมัน
ได้ค่ะ
หน้าเต้นเนาะ
แกน้องรุ่น แก
จิ้มกุ้ง
ยุดเลยมั้งนี่
จิ้มกุ้ง จิ้ม จิ้ม
กี่ปีอะเนาะ
เจ็ดสิบห้า
อันนี้ดีเนาะไหม ช่วงหนึ่งเจ็ด
เอาแต่รุ่นก็ก่อนตั้งตื่น
ตั้งพาเมย์ไปกายภาพไปวันนี้ ทำนั้นช่วยจังเลย
เก้าสี่
นี่เดี๋ยวจะหวานก่อนน้องมาให้ เฮียก่อน ของไอเมย์เลย
ไม่เบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ ได้
เอาแต่ตั้งนะ
สองสาม
เดินได้มั้ยน้อง
เดินไม่ได้ว่าหน้ารถกัน
ตุ้มได้
การบ้าน
ตุ้มได้
ตั้งเนี่ยตั้งเนี่ย หยกตังเลยดิ
โอ้ใจดันต้องใจมือมือนู่ดัน
ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้นะไม่ดัน
ความ
ยกยกอันนี้เลย
เยอะเยอะยกตั้ง
ไม่ได้ต้องใจมือช่วย
อ่ะมุกกาไล่คนเลยนั่นนะ ไปเลยไปเลย
วันนี้
จากเฟือง อืม ยังไงเอง
ยืนไม่ได้
ยืนไม่ได้ตัวสูง
เนี่ยย่าไปเนี่ย
โอ้ย แล้วจำไปนั่น
นี่ได้กินนะ
ข้าไปมกจ้ะ
จ้ะ มีนุ่มรับเองรับเองเร็ว
รับรับ
อ่าได้กินนุ่มนะแต่เดียว จ้า ยุ่งไรเร็วๆนะถึงคลี่มันเป็นไส้ติดแค่ให้เขานะ
นี่หลุยเม็ดนี่ย
เอาไม้นี่เลยดิ ไอ้เนี่ยไม่ได้นะ ตาใจ ไม่ปองเนาะได้แค่ไปง่ายเราไปป่าเพื่อนกันเนาะ ที่ป่าเพื่อน ป้าก็อย่าลืมไปรับยา ความดันนะ ดูแลตัวเองกันเดี๋ยวไม่มีใครแล